กระบี่มือหนึ่ง
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ เรามีความน่ารักฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งขาวอวบขาวอวบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยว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 มีกี้อะไรนะน่ารักมุ้งมิ้งขาวอวบขาวอวบเหรอได้ยินแว่วๆเรื่องอะไรอะเปียเรื่องอะไรอะ
หูผึ่งเลยนะคะเรื่องแบบนี้แหมตลอดเลยอะ
เออ เอา
อู้ไม่อยากบอกอะ
ก็ไม่ได้ไงเบียร์ขาวอวบน่ารักเนี่ยมันไม่อยากรู้ไงเรื่องอะไรบอกหน่อยดีบอกหน่อยดีอยากรู้ว่ามันชอบไง
อ่ะก็ได้ก็ได้คืออย่างนี้ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะน้องจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับกูรู grooming เจ้าแมวเหมียวหนึ่งเดียวในประเทศไทยและเขาเนี่ยนะคะยังรับดูแลเจ้าแมวเหมียวนะคะส่งเข้าประกวดในที่ต่างๆและเจ้าแมวเหมียวเนี่ยทั้งสวยน่ารักขนฟูน่ากอดน่าฟัด
เดี๋ยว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 แมวเหรอ
ค่ะ
โธ่ปะโถเอ้ยแมวเราก็นึกว่า
นึกว่าอะไรนึกว่าอะไร
ก็นึกว่า
เฮ้ยตลอดเลยอะแหมคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับกูรู grooming เจ้าแมวเหมียวดีกว่านะคะปล่อยให้พี่คมสันมโนต่อไปค่ะเขาเขาอวบฟุ้งฟิ้งขนฟูไปพบกันเลยค่ะ
เศร้าอ่ะเศร้า
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
วันนี้รายการกระบี่มือหนึ่งของเราจะขอมาเอาใจคอคนรักแมวกันหน่อยครับ คุณผู้ชมหลายท่านที่ชื่นชอบแมวก็พอจะรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าเจ้าแมวน่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้กว่าจะจับมันอาบน้ำได้แต่ละครั้งเนี่ยแหมยากเย็นแค่ไหน วันนี้รายการกระบี่มือหนึ่งเลยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามของเจ้าแมวนางงามเหล่านี้นั่นก็คือยุทธนาจันเกิดหรือต้น กูรูกรูมมิ่งแมว คุณต้นเป็นเจ้าของร้าน Grooming Space Pet Hotel and Salon อยู่ที่คูบอนซอยสามรามอินทรากรุงเทพนี่เองล่ะครับ ร้านของคุณต้นจะให้บริการเกี่ยวกับ grooming ครบวงจร ที่ไม่ใช่แค่การอาบน้ำสุนัขและก็แมวธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ร้านของคุณต้นเนี่ยยังรับดูแลแมวประกวดทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกด้วยล่ะครับ และยังเป็นร้านเดียวในประเทศไทยที่ให้บริการดูแลทำแมวประกวดแบบนี้
ที่ร้านก็คือจะเรียกว่าครบวงจร ครบวงจรเลยนะครับเกี่ยวกับแมวบางบ้านเนี่ยต้องการที่จะให้แมวดูดีดูสะอาด สะอ้านดูสวยงามตลอดเวลา เราก็ดูแลให้ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแมวที่ต้องการที่จะเลี้ยงไปเพื่อประกวด ครับ แมวประกวดก็จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการที่ยุ่งยากกว่าแมวการการอาบปกติการดูแลปกติจุดเริ่มต้นที่ทำแมวส่งประกวด คือเป็นคนที่ประกวดแมวก่อนตะเวนไปดูก่อนว่าแมวประกวดเป็นยังไง แมวที่สวยๆเป็นยังไง แล้วเราก็กลับมาดูแมวตัวเองว่ามันแตกต่างกันยังไง ซึ่งมันก็ก็แตกต่างกันพอสมควรฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมันมันมันทำให้เรารู้ว่า แมวประกวดมันไม่ได้มันมันไม่ใช่แค่ว่าเลี้ยงเขาไว้ ให้ให้เดินไปเดินมากินอาหารกินน้ำแล้วมันมันจะมันจะสวยขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับมันต้องมีวิธีการดูแล เป็นพิเศษนะฮะในประเทศไทยคิดว่าไม่มีนะครับที่รับทำแมวประกวดแบบนี้
โอ้โห คุณผู้ชมครับรางวัลที่ท่านผู้ชมเห็นเรียงรายเนี่ยนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของรางวัลที่ได้มาเท่านั้นนะครับคุณต้นมากระซิบบอกกับเราว่ายังมีรางวัลที่เก็บไว้ไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้เราดูอีกตั้งสองสามถุงใหญ่ๆเลยล่ะครับ <laughs> แหม เยอะจริงๆ ก็ตั้งแต่คุณต้นทำแมวส่งเข้าประกวดมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีเนี่ยแมวของคุณต้นกวาดมาแทบทุกรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นับว่าส่งไปประกวดเวทีไหนก็จะได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมาตลอดเลยล่ะครับโอ้โห เยอะแยะจริงๆ เอาล่ะครับเราจะพาคุณผู้ชมมายนโฉมเจ้าแมวนางงามที่ผ่านเวทีประกวดระดับแชมป์มาแล้วกันดีกว่าครับว่าจะสวยสมกับที่ได้แชมป์มาแค่ไหน หมายเลขหนึ่งครับน้องข้าวหอมมาพร้อมกับรางวัลส่วนหนึ่งของเธอ หมายเลขสองน้องซาแนก กับรางวัลเล็กๆน้อยๆเรียกน้ำย่อยของเธอ และหมายเลขสามน้องแอมเบอรี่ก็มีรางวัลมาให้ชมไม่แพ้ใคร เป็นยังไงล่ะครับสวยงามสมกับที่ได้แชมป์มาไหมล่ะครับแหม น่ารักน่าชังอย่างนี้ผมชักจะสนใจอยากจะเลี้ยงแมวกับเขาบ้างแล้วล่ะครับ และเพราะมีความสามารถในการดูแลแมวนี่เองครับคุณต้นจึงเปิดร้านนี้ขึ้นมาซึ่งลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านของคุณต้นนั้น ก็จะมีทั้งแบบอาบน้ำทำความสะอาดบำรุงขนธรรมดาธรรมดาทั่วไป และลูกค้าประจำที่มาแต่งเสริมเติมสวยเพื่อส่งแมวเข้าประกวด ซึ่งต้องมีการดูแลบำรุงขนเป็นระยะระยะ เหมือนกับเข้าคอร์สนางงามกันเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ก็มาอาบน้ำมา ให้พี่เขาตัดแต่งขนตรงขนตาอะไรให้พวกเนี้ยค่ะ บริการเป็นกันเองดีมากแล้วก็ พี่เขารักแมวเหมือนที่เรารักแมวด้วยอะค่ะ
พาน้องแมวมาอาบน้ำ grooming เพราะเนื่องจากว่าที่บ้านส่วนใหญ่แล้วจะเลี้ยงแมวประกวด ก็เลยจะต้องพาน้องแมวมา ให้น้องต้นเขาเป็นคนดูแล เขาจะแบบว่า take care เราดีมาก perfect ที่สุดณตอนนี้
เรามาให้คุณต้นกับผู้ช่วยของเขาลงมือแปลงโฉมเจ้าแมวสีดำขนฟูตัวนี้กันดีกว่าครับ ดูซิว่าจะออกมาขนสลวยสวยพลิ้วได้สักแค่ไหนฮะไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็จะทำการตะไบเล็บกันก่อนครับเพื่อป้องกันคมเล็บของเจ้าแมว จากนั้นก็หวีขนแปลงขนทุกเส้นเพื่อไม่ให้ขนพันกัน แล้วก็ทำการขจัดคราบมันโดยการทาครีมขจัดคราบมันไปที่ขนของเจ้าแมวทั้งตัวโดยจะเริ่มทาที่หางก่อนแล้วก็ทิ้งไว้สามสิบนาที ดูท่าทางนี่เจ้าแมวจะเพลิดเพลินซะเหลือเกิน <laughs> ไม่ดิ้นไม่ขัดขืนเลยล่ะครับ ระหว่างรอคุณต้นกับผู้ช่วยก็จะมาผสมแชมพูไว้ ที่เห็นแชมพูเป็นสีดำเนี่ยก็เพราะว่าเจ้าแมวตัวนี้ตัวสีดำแต่ถ้าแมวตัวสีขาวก็จะใช้แชมพูสีขาวล่ะครับ เมื่อถึงเวลาสามสิบนาทีแล้วก็เอาเจ้าแมวมาล้างคราบมันแล้วก็อาบน้ำตามขั้นตอนกับแชมพูที่เตรียมไว้ล่ะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเจ้าแมวเนี่ยยืนนิ่งเชียร์แหมสงสัยจะชอบการอาบน้ำซะแล้ว เมื่อเสร็จแล้วก็ซับน้ำออกด้วยผ้าครับ แล้วก็มาเป่าขน เป่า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 แล้วก็หวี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 จนให้ขนแห้งสนิทเลยล่ะครับ จากนั้นก็จะมาเล็มขนบริเวณใบหน้าและรอบดวงตาเพื่อให้ตาดูกลมโต <laughs> และสุดท้ายก็เช็ดตาเพื่อไม่ให้เกิดคราบน้ำตาเหลืองๆก็เป็นอันเสร็จสิ้นละครับ ว้าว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 ไม่น่าเชื่อนะครับจากเจ้าแมวที่ขนฟูฟ่องก่อนหน้านี้พอแปลงโฉมออกมาแล้วแหมขนเนี่ยนุ่มสลวยสวยพลิ้วแบบนี้เลยล่ะครับ ดูสิครับน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียว
เราจะรู้ว่านิสัยเขาเป็นยังไงแต่ว่าเราจะไป control เขาไม่ได้ ลักษณะนิสัยของแมวคือเราไม่สามารถที่ control ได้ฉะนั้นเราต้องปล่อยปล่อยเขาถ้าเขาอยากที่จะนั่งตรงไหนหรือว่าอยากที่จะหันหน้าไปทางไหน เราก็ปล่อยแล้วเราก็ต้องหมุนตัวหรือว่าเราก็ต้องย้ายตัวเราไปตามมันจะง่ายง่ายกว่าที่เราจะไปบังคับเขาความภูมิใจคือหลังจากที่ ช่วง สี่ปีห้าปีหลังมาเนี่ยนะครับผ่านเวทีการประกวดมาเยอะมาก แล้วล้มเหลวแรกๆคือล้มเหลวมาก <laughs> ไม่ค่อยได้เลยแต่คือไม่เคยเสียดายเลยไม่เคยเสียใจด้วย พอหลังจากสี่ปีสี่ปีที่ผ่านมานี้คือ ไปแล้วคือต้องได้กลับมา ไม่ไม่รางวัล ไม่รางวัลเล็ก ไม่ไม่ก็รางวัลใหญ่ยังไงก็ต้องได้กลับมา
เป็นยังไงล่ะครับฝีมือการ grooming แมวของคุณต้นในวันนี้แหมสวยงามสมกับที่เจ้าแมวของเขาได้กวาดรางวัลแทบทุกเวทีเลยใช่ไหมล่ะครับแหมแถมยังไม่หวงวิชาความรู้อีกซะด้วย ใครที่สนใจจะทำแมวประกวดหรืออยากจะเรียนการ grooming แมวก็มาหาเขาได้นะครับ จำชื่อเขาไว้ให้ดีๆนะครับ ยุทธนาจันเกิด ต้นกูรู grooming แมว
อ่ะไม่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 โอ้ยน่ารักอ่ะ
เนอะน่ารักมากเลยเนอะ
แมวแต่ละตัวของพี่ต้นเขาเนี่ยโอ้โหสวยงาม
อืม
perfect มากสมกับแล้วที่เป็นนางงามเลยนะเออเหมือนส่งเข้าประกวดเด็กกวาดรางวัลมาหลายแต่หลายเวทีเลยอะ
อืม ใช่เลยแล้วครับต้องยอมรับเลยนะว่าอึ้งนะเพราะแต่ละตัวเนี่ยสวยงามน่ารักจริงๆนะอย่างตัวสีดำนะเห็นไหมแมวดำตัวนั้นน่ะ
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
ก่อนอาบน้ำนะมันดูมอมแมมนะแต่พอผ่านคุณป้อมปั๊บเนี่ยออกมาปุ๊บโอ้โหสวยงามน่ารักน่ากอดเลยอะเจ๋งจริงอะอืม
<laughs> เชื่อเชื่อหรือยังที่น้องบอกว่าน่ารักฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งขาวอวบขาวอวบอะเชื่อยัง
โอ้นี่เชื่อจริงๆเลยครับเปียครับเชื่อสุดหัวใจเลยนะครับและถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากไปลองใช้บริการหรือว่าอยากได้วิชา grooming จากคุณต้นนะครับก็ติดต่อคุณต้นกูรู grooming แมวได้เลยครับ
ได้เลยค่ะอยากเป็นแมวอะ
อยากประกวดเหรอ
อาหารเม็ดอร่อยเนาะ
ก่อนจะจากกันไปคืนวันนี้อย่าลืมนะครับว่าที่แฟนเพจของเรามีการร่วมตอบคำถามชิงรางวัลทุกสัปดาห์ครับชมรายการเสร็จแล้วอย่าลืมร่วมสนุกนะครับที่แฟนเพจเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ดครับ
ค่ะส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากที่จะแนะนำคนเก่งมากความสามารถเข้ามานะคะก็สามารถแนะนำได้ทั้งทางแฟนเพจหรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะถ้าคนที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำรับไปเลยค่ะโบนัส love ๆมูลค่า สามพัน บาท
สัปดาห์หน้าจะมีใครมาเยือนโมเดลลิ่งมือหนึ่งแห่งนี้บ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลยจิกกี้
กระบี่มือหนึ่งสัปดาห์หน้าพบกับกระรอกบินผาดโผนบนสลิงเพียงเส้นเดียว มหัศจรรย์คนพิการขับเจ็ตสกีก็ได้ว่ายน้ำก็ดี สารพัดลีลากระต่ายแสนรู้
โอ้โห
โอ้ย
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับความมุ่งหันรอคุณอยู่ทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ช่องเจ็ด
เออ เพื่อพบกับคนเก่งคนเจ๋งในโมเดลลิ่งแห่งนี
และสัป้ดาห์หน้ากลับมาพบกับความสดกว่าเจ๋งกว่า
และเหนือชั้นกว่าในรายการกระบี่มือหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บบ๊ายบาย
นี่ดูโชว์ มันจะไปได้ได้ยังไงครับ ได้ ได้ก็บ้าแล้วห้าบาทสิบบาทก็เอาแล้วเอาฮาไง คูละคู